ดอกมะนาวบานค่ะ ปลูกอยู่ในกระถางนะคะเนี่ย ปลูกอยู่ในกระถางบนระเบียงค่ะ ลองดูต้นเขาสิฮะ ต้นนิดเดียวเองค่ะ แล้วเขาก็มาแผ่ข้างบน เขาชอบแดดค่ะ เรามีสวนครัวเล็กๆด้วยบนระเบียงนะคะ โหระพา ออกดอกแล้ว เดี๋ยวเราต้องตัดดอกออก ให้เขาสาวใหม่เขาจะได้แตกใบออกมาใหม่ๆนะคะ มาดูมะนาวต่อค่ะ อันนี้ดอกมะนาวตูมนะคะ แล้วก็บานค่ะ อันนี้ดอกมะนาวบาน สวยแล้วมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ดูอันนี้เป็นช่อเลยค่ะ ปลูกไว้ก็ได้กินนะคะ คือเขาชอบแดด แล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยเนี่ย ก็เป็นพวกเศษอาหารนะคะ แล้วเขาจะชอบมากเลยคือ เนื้อมะม่วง มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มะม่วงเยอะๆแล้วร่วงนะคะ เรากินไม่ทัน เราก็เอามาใส่เป็นปุ๋ยให้เขา โอ้โห เขาแตกใหญ่เลยค่ะ แตกกิ่งแตกก้าน แล้วก็ออกดอก ติดลูกแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ช่อนี้สวยมากเลย นี่ค่ะ ดอกตูม ดอกบาน แล้วก็เป็นลูกแล้วด้วยนะคะ เป็นลูกเล็กๆ ชื่นใจค่ะ ต้นไม้ให้คุณจริงๆนะคะ เยอะมาก นี่คือต้นเขาอยู่ในกระถางนะคะเนี่ย ลองดูช่อนี้สิคะ เหมือนดอกแก้วเลย อันนี้พอ ใบดอกเขาโรยไปนะคะ ก็จะเป็นเม็ดนะคะ ติดเป็นเม็ดแล้ว เห็นไหมคะ จะติดเป็นลูกมะนาวแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กระถางเขาอยู่ตรงนี้เองค่ะ เนี่ยค่ะ กระถาง เนี่ยโคนต้นเขา นะคะ แล้วเขามีลูกใหญ่ติดแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีลูกใหญ่ติดแล้วด้วย ช่วงที่มะนาวแพงๆไม่ต้องซื้อกินเลยค่ะ เราก็เป็นสวนครัวบนระเบียง นะคะ แล้วก็มีตำลึงค่ะ ตำลึง เนี่ยเลื้อยมาเราก็เก็บไปกินได้ ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ โหระพา ก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูค่ะ สวยดีนะคะ ปลูกไว้ก็ได้กินค่ะ อันนี้พอเป็นดอกบานเสร็จ พอใบร่วง ก้าน ก้านดอกไม่ใช่ นะคะ คือดอกร่วงนะคะ เขาก็จะเหลือเป็น ลูกมะนาวประมาณนี้เลยนะคะ ธรรมชาติสวยงามนะคะ สวัสดีค่ะ